ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดเลขดัง งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลเมื่องวดที่แล้วกันด้วยนะครับ สำหรับงวดนี้สูตรเลขกำลังวันปฏิทินโหราศาสตร์ไทยของแอดมีเลขอะไรเด่นบ้างไปดูกันเลยครับ ส่วนตัวเลขดังวันสำคัญที่แอดรวบรวมมาให้ต้องบอกเลยว่าเป็นการรวบรวมจากข่าวดังๆที่น่าสนใจเนี่ยมาจัดเป็นชุดสรุปแนวทางได้แบบนี้ครับ ข่าวแรกวันนี้ขอยกข่าวปรากฏการณ์ทางธรรมชาติขึ้นมาก่อน เพราะหลายต่อหลายงวดเนี่ยที่เราทำข่าวมาข่าวประเภทนี้มักจะมีตัวเลขที่น่าสนใจและเข้าตลอดเลย สำหรับงวดนี้เป็นปรากฏการณ์ของวันครีษมายันที่ช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดและกลางคืนเนี่ยสั้นที่สุดของปี สำหรับปีนี้ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาประมาณ 5:51 น.และลับขอบฟ้าเวลาประมาณ 18:47 น.รวมเวลาที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยยาวนานถึง 12 ชั่วโมง 56 นาทีจับเป็นชุดตัวเลขได้ 21 51 56 47 8 4 7 ข่าวต่อไปเราไปตามกันต่อกับเลขล็อตวัคซีนที่รอบนี้ขอเอาเลขล็อตวัคซีนซิโนฟาร์มล็อตแรกที่เข้าไทยที่ไม่แน่อาจจะปังเหมือนตอนซิโนแวคล็อตแรกก็ได้วันนี้แอดเลยได้ไปรวบรวมตัวเลขทั้งเลขทะเบียนรถเลขข้างตู้เที่ยวบินขนส่งมาฝากกันเลขไหนจะเข้าตากันบ้างไปดูกันเลยครับ แอดสรุปเป็นชุดเลขได้ 6 7 7 5 2 7 5 4 2 2 ข่าวต่อไปเป็นข่าวดีของฮีโร่เหยื่อกราดยิงที่โคราชที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอาการดีมากขึ้นแล้วและคุณหมอเนี่ยก็อนุญาตให้กลับบ้านไปพักฟื้นได้โดยเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้โพสต์แสดงความยินดีครบรอบ1 ปี 4 เดือน 14 วันเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชวันนี้เราทั้งสองคนจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยจัดเป็นชุดตัวเลขได้แบบนี้เลยครับ 414 86 92 02 ข่าวต่อไปข่าวนี้ต้องขอยกมาพูดกันหน่อยเพราะเป็นข่าวแปลกลืมได้ไงเจ้าของบ้านตามหาเจ้าของรถกระบะขับพุ่งชนรั้วบ้านพังทิ้งซากไว้นับเดือนแอดเห็นข่าวนี้แชร์กันเต็มไปหมดแล้วคุณผู้ชมดูสิมันข้ามเข้าไปได้ยังไงและพอข่าวนี้ดังเป็นกระแสเนี่ยตำรวจก็ได้เรียกเจ้าของรถเข้าไปสอบปากคำได้ความว่าเจ้าของรถเนี่ยขาดส่งค่างวดในคืนเกิดเหตุเนี่ยมีคนขับรถไล่ตามจนเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุพุ่งข้ามสะพานทะลุเข้าบ้านอย่างที่เห็นจับเป็นชุดตัวเลขของข่าวนี้ได้ 7144 35 86 ข่าวต่อไปเป็นอีกหนึ่งกระแสที่มีการแชร์ในโซเชียลเยอะมาก นั่นก็คือข่าวของช้างพังตัวจริง ถึงขั้นพังทะลุผนังบ้านมาหาของกินกันเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นช้างจากป่าละอูชื่อว่าพลายบุญช่วย ที่ออกหากินตามชุมชนอยู่เป็นประจำ เจ้าของบ้านบอกว่าโชคดีที่ช้างติดเคาน์เตอร์ครัวเข้ามาในบ้านไม่ได้ไม่อย่างนั้นพังกว่านี้แน่นอน เอาเป็นว่าแอดจับเป็นชุดสรุปตัวเลขที่น่าสนใจของข่าวนี้ได้ 2934 134 938 รายการข่าวเด็ดเลขดังเป็นเพียงแค่การวางแนวทางตัวเลขให้กับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มี ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบ และกลับมาพบกับรายการข่าวเด็ดเลขดังได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีได้รับทรัพย์รับโชคกันทุกท่าน และขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิด -19 กันทุกท่านครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ